ผมเห็นมีไพ่ดีๆอย่างไพ่เหรียญไพ่ถ้วยต่างๆเขาส่ง
และจุดเริ่มต้น ไพ่ อย่างเงี้ยค่ะ ไพ่เก้าดาบกับเหรียญ
อืม อืม
นั่นหมายถึงถ้าเราทำอะไรที่ดีๆมา
ครับ
แล้วเหมือนกับว่าเราไม่ได้ไปอยู่ในเรื่องของในเกณฑ์ที่ยังไม่ดีเขายังเก็บคนพวกนี้อยู่
อืมเก็บคือเอาไว้
เขาเรียก เก็บหมายถึงว่ายังเอาไว้ค่ะยังเอาไว้
อ่า ไม่ได้เก็บขึ้นไป
ไม่
อืม
แต่เก็บขึ้นไปเขายังมีอยู่นะคะมันยังไม่เกิดนะเหตุการณ์นี้เขาเรียกมันยังไม่เกิดนะคะ
อืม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  ครับ
เดี๋ยวมันจะค่อยๆมาอีก
อืม
เพราะฉะนั้นทุกเรื่องมันถึงได้เป็นเดทเครื่องบิน
ครับ อืม
ภูเขาไฟ
ครับ
น้ำแผ่นดินไหว
อืม อืมฮึ
ทุกอย่างมาหมด
ครับถ้าสมมติเราจะฟันเลยกับเรื่องนี้เหตุการณ์ที่ยังไม่เกิดขึ้นและมันกำลังจะมา เอาแบบว่าไม่กว้างนะเอาแบบเข้าไปกับแคบๆลงอีกอ่าฮะ
ช่วงเดือนอ่ะโอเค ได้
ตกใจนะเวลาผมเห็น ตึกถล่มนะฮะ
เมษานี้จนกระทั่งถึงของในช่วงของประมาณมิถุนาค่ะ
ครับ
เมษานี้เลยค่ะสิ้นเดือนนี้วันนี้แหละค่ะวันนี้